สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ กล้านะคะ ปู่ผ่องเอามาให้เมื่อกี้นี่นะคะป้าอรก็ขนลงมาจากรถแล้วนะคะ กล้า ได้ประมาณ 30-40 แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอาน้ำนะคะ เอาน้ำไปให้คนนะคะ คนที่ป้าอรนะคะ จ้างมาดำนานะคะ วันนี้ก็มาสองคนนะคะ ได้มาสองคนนะคะ ตามป้าอรมาเลยนะคะ นี่ก็เป็นรอยรถนะคะ รอยรถก็ต้องได้ดำนะคะ ได้ดำ เมื่อวานป้าอรดำก็ดำไม่เสร็จนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ลงเม็ดไปปล่อยๆ แล้ว หิ้วกระติกน้ำ ดำเสร็จแล้วก็รู้สึกว่างามนะคะ กำลังเขียวเลยนะคะ เนี่ย ช่วงนี้นะคะ ที่ป้าอรดำก่อนเพื่อนนะคะ เนี่ยนะคะ ต้นก็ออกเขียวๆ แล้วนะคะ เขียวแล้วนะคะ ป้าอรดำก่อนเพื่อนนี่นะคะ เริ่มเขียวแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหน้านานะคะ ที่ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาป้าอรนะ จากทิ้งมาหลายปีนะคะ ไม่ได้ทำ ให้แต่คนอื่นนะคะทำให้กินนะคะ ปีนี้ป้าอรก็ลงมือทำเองนะคะ นี่นะคะ ก็ดำก่อนเพื่อนก็เขียวแล้ว ดำเสร็จก็จะได้มาตัดหญ้าบนคันแทนานะคะรกนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC มาดู ที่ป้าอรจ้างดำวันนี้นะคะ มีสองคนนะคะ ดำนาเร็วๆนะคะ ตามมาเลยนะคะ นี่นะคะป้าอรก็ได้มาสองคนนะคะนี่นะคะ ดำกันอยู่ ตรงนี้ก็ใกล้จะเสร็จมาถึงนี่แหละ เดี๋ยวก็จะดำตรงนี้นะคะ เราเดินมาดูน้ำก่อนน้ำรู้สึกว่าเยอะแล้วนะ กินข้าวอิ่มๆมาก้มดำเนาะ <laughs> กล้ากีบผลึกเลย นี่ก็น้ำอ่อนมาเป่งเมื่อเช้านี่น้ำเยอะ เป่งออกแล้ว รู้สึกว่าดำเสร็จแล้ว ป้าอรก็จะปิดแล้ว ปิดน้ำไว้ นี่ค่ะ ก็ไหลลงนู่น ปล่อยลงอีกที่หน้าหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเตรียมดำนะคะ ดำวันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะลุยนาล็อกนี้นะคะ ต่อ เมื่อเช้านี้น้ำเยอะป้าอรก็เลยเป่งออกนะคะ เสียงฟ้าก็ร้องครึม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  เสียงฟ้า อันนี้ก็เป็นล็อกเมื่อเช้าเนี่ยที่ดำ แต่ละล็อกละล็อกก็กว้างนะคะ กว้างใหญ่นะคะ
ฝนตกมาแล้วบ่ตาย แต่ว่าคันไปตะอ่อนเด้อ ไปเอาแหงเปียกมันอยู่ในหญ้ามันบ่ลง
ป้าอรก็ขออนุญาตนะคะ จะนั่นน้ำตรงนี้แล้วนะคะ กั้นไว้ถมไว้นะคะ ไม่ให้น้ำไหลผ่านแล้ว เพราะว่าพอแล้วนะคะ ไหลลงตรงนี้แล้วก็พอแล้ว เตรียมพร้อมที่จะดำแล้ว เต็มแล้ว นี่นะคะ เมื่อเช้านี้แห้งนะคะ ไม่มี ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ